สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอนจะพาไปตัดกะหล่ำปีเนาะจ้าเนาะ ฝนก็ตกเย็นชื่นฉ่ำมากๆพี่น้องจ้า กะหล่ำปีปลูกเองหวานกรอบมากๆพี่น้อง ตัวนี้เป็นพันธุ์อ่ากะหล่ำปีรูปหัวใจเด้อจ้าเด้อ จะหวานกรอบมากๆพี่น้องลองปลูกเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บกะหล่ำปีนี่มันก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าส่วนมากไอ้พันธุ์ฝรั่งนี่เขาจะเอามาปลูกแบบหัวแน่นๆแหมพี่น้อง แล้วก็หยาบ แล้วก็แข็ง แล้วก็เหม็นบักคักเลยจ้า ตัวนั้นเพิ่นจะเอานิยมมาอั่นเฮ็ดเป็นอั่นสลัดเนาะจ้าเนาะ เพิ่นจะเอาไปหมักไปดอง แล้วเพิ่นสิมากินช่วงหน้าหนาวพี่น้องจ้า ตัวนี้ก็แอนก็ปลูกไว้ตั้งแต่พู้นล่ะ ลงไว้ตั้งแต่กลับเมืองไทยนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็สิได้อยู่ได้กินจั่งซี้ล่ะจ้า เขาเป็นผักที่เอ่อมักความเย็นชุ่มฉ่ำเนาะจ้าเนาะ ก็จะงามจั่งซี้ รู้สึกว่าเขาจะยังจะใหญ่ได้อีกพี่น้องจ๋า แต่ว่าแอนมาเลือกตัดตรงที่เอ่อกะหล่ำปีเขาแตกเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้อ้ายแก้มยุ้ยเลาบอกว่าเลาอยากกินอ่าสลัด กะหล่ำปีนี่ก็ไปหั่นเป็นฝอยๆพี่น้องจ๋า แล้วมาขยำขยำใส่น้ำมันมะกอกใส่เกลือหรือว่าใส่อ่าผงอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะจ้าเนาะ สไตล์ของฝรั่งอะจ้ะ ก็เก็บพริก พริกก็เริ่มแดงแหน่จักหน่อย อ่าสังเกตเบิ่งพี่น้องจ๋า ปลูกในกระถางกับปลูกลงดิน ปลูกในกระถางเนี่ยจะดกมากๆเลยเนาะจ้าเนาะ เนี่ยตัวป่วนมาแล้วฟูฟูฟูใจเนาะจ้าเนาะ ว่าแต่แม่ไปไสมาไสนี่มักมาอยู่ใกล้ๆพี่น้องจ๋า ติดคักติดแน่ ขอแต่ว่ามาจอบมาซอมมาแนมเบิ่งว่าเอ้ยแม่ข้อยเฮ็ดอิหยังวะ เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้พี่น้อง บักพริกอ่าต้องเก็บแล้วจ้า รู้สึกว่าเห็นแอนเห็นอ่าหน่วยเขาหล่นเนาะจ้าเนาะ แอนก็เลยเออเก็บดีกว่า อากาศก็เย็นนำพี่น้องจ้า ฝนตกอากาศนี่ก็คือแบบเอออุณหภูมิลบฮวบเลยจากสามสิบแปด สามสิบเจ็ดจั่งซี้ เหลืออยู่ประมาณสิบเจ็ดจั่งซี้พี่น้องจ๋า อากาศมันปรับเร็วมากมากๆเลยจ้า พริกก็พอได้ยุงนี่เอ้ยก็ต้าวเอาว่าซั่นมากัดแล้วโปโลกโปก คันคัน ยุงหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ๋ย อันอยู่ที่ทำงานก็ยุงหลายว่าซั่น โอ้ยตอมแขน แต่มื้อนี้ต้องเอากอยอไปนำไว้แต่ทาแขนพี่น้องจ๋า กัดหลายก็บ่ดีเด้อยุงก็ได้เนาะ เนี่ยเห็นบ่ อืมฟูฟูฟูใจเนาะจ้าเนาะ เนี่ยมาขอแต่ว่าได้อยู่ใกล้แม่ เนี่ยแนมเบิ่งตาฮักตาฮักเนาะ เออเอกลักษณ์ของแมวพี่น้องจ้า นางแนมแล้วก็เฮ็ดหน้าตาคอละแง็กจั่งซี้ <laughs> ตาฮักดี อืมอยากรู้อยากเห็นนำไปหมดนางเฝ้านะ เออเออเออเอาเอาอย่าให้มันถูกลิ้นเจ้าเด้ออ้ายเอ้ย เจ้าสิได้ไห้เด้ แอนก็มาล้างอ่ากะหล่ำปีเดี๋ยวจะหั่นให้เบิ่งพี่น้องจ๋าว่าอั่นความกรอบของเขาสิเป็นจั่งใด เป็นหยังเขาคือเอิ้นกะหล่ำปีรูปหัวใจก็สิได้รู้กันคลิปนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ล้างอันผักให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยก่อนเนาะจ้าเนาะ อืมเด็ดมาสามหัวพี่น้องจ๋าไว้เพื่อนั่นเนาะ แอนก็สิหั่นให้เลาทั้งหัวเลย เพราะว่าถ้ามันขยำขยำแล้วพี่น้องจ๋า มันมันยุบแหมจ้า อู้สวย อืม งามบ่ เอามาเบิ่งนี่ อืม ผ้าใจขังตรงนี้ออก นี่ ที่มาของคำว่ากะหล่ำปีรูปหัวใจพี่น้องจ้านี่ เห็นบ่ลักษณะเด่นเขาคือตรงนี้ อย่างอื่นเขาก็สิมนๆแม่นบ่แต่ว่าตรงนี้คือกะหล่ำปีรูปหัวใจ mini heart <laughs> มันแตกต่าง เอาลองผ่าออกจังซี่มันยังสิเป็นกะหล่ำปีรูปหัวใจ นี่ mini heart ต่อไปแอนก็จะใช้มีดอ่าสองคมบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องจ๋าหั่นฝอยๆแบบจั่งซี้จ้าตอนแรกอะมีเครื่องหั่นอยู่เดะพี่น้องจ๋ารู้สึกว่ามันบ่ถนัดมือนะ แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องแบบโอ๊ยยุ่งยากนะจ๊ะนะสู้มีดสองคมข้อยก็บ่ได้เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่าโอ้โฮ Amazing Amazing เพิ่นว่าจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋าโอ้แต่อยากหัวนี่ล่ะจ้าส่วนอ่าใดอันตอนใหญ่ๆเนี่ยแอนก็จะเอาไปผัดพริกน้ำปลาเอ้ยผัดใส่ไอ้น้ำปลาพี่น้องจ๋าเนี่ยฝอยจั่งซี้ล่ะแอนก็จะเอาลงให้เพิ่นพี่น้องจ๋าให้เพิ่นเฮ็ดกินจ้า หั่นอันนั้นให้อ้ายแก้มยุ้ยแล้วเนาะเอามีดสองคมฝานให้เลาไปส่งเลาเรียบร้อยข้างล่างพี่น้องจ๋าข้อยก็ขึ้นมาตำบักหุ่ง บักหุ่งน่ะถ้าอยากให้มันอยู่โดนโดนพี่น้องจ๋า แอนก็ห่อฟอยล์ไว้เนาะจ้าเนาะยังกรอบยังสดดีคือหยังนี่จ้า ห่อไว้สองชั้นแล้วก็เอาไว้ไอ้ช่องอ่า ตู้เย็นหม้องห้องไอ้ช่องผักนั่นล่ะพี่น้องจ๋า บักเขือก็ยังมีหลองแหลงเนาะจ้าเนาะก็หั่นใส่ไปหน่วยหนึ่งก็กินบ่อั่นทันแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวเนาะจ้าเนาะบักเขือเทศเอ่อพันธุ์นี้ สีแดงดีพี่น้องจ๋า เอ้ยแซ่บนัวผงผงชูรสใส่ไปแล้วล่ะ แต่ว่าย้านอั่นหมู่เจ้าตกใจนะความแซ่บความนัวมันก็อยู่ที่ผงนัวเนาะพี่น้องจ๋าก็ตำยั่วๆๆๆไปเนาะพี่น้องเอ๋ย เนี่ยจ้ากินผู้ดอกผู้เดียวลูกเต้าเขาก็กินเขา เค เอฟ ซอก เค เอฟ ซี เพราะว่ามื้อนี้อั่นอ้ายแก้มยุ้ยเลาอั่นไปอั่น ประชุมงานอยู่ประเทศโครเอเชียเลาก็เลยอั่นแวะซื้อ เค เอฟ ซี มาให้ลูกให้เต้า ให้ข้อยนำจั่งซี้นะข้อยเลยว่าอื้อมันก็บ่ค่อยโดนใจปานใดล่ะพี่น้องเอ๋ยข้อยก็บ่แม่นสาย เค เอฟ ซี ปานใดดอกแต่ก็กินได้อยู่จ้าของข้อยว่าต้องแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆไปจั่งซั้นเนาะมันยังอยู่ท้องพี่น้องเอ๋ย นะแล้วสิมาเทใส่จานให้เบิ่งว้ายเทไปจั่งใดบ่เบิ่งจานเกือบหล่นพี่น้องเอ้ยเกือบสิหมอบ่ได้กินเบิ่งนะ สีสันอันออกอันแดงๆนี่ได้จากอั่นบักเขือเทศพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันสิออกส้มๆหวานๆส้มนำตำบักหุ่งแซ่บแล้วก็ ผัดกะหล่ำปีนี่ล่ะจ้านี่พี่น้องจ๋านี่ ใส่น้ำปลาใส่กระเทียมผงรสดีไปนิดหน่อยนะจ้าเนาะนี่จ้า เค เอฟ ซี ไอ้ บอกว่ากินแหน่กินให้มันหมดว่าซั่นแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์กับไก่ก็เลยโอ้ยบ่บ่บ่คือสิบ่นั่นดอกข้อยคือสิกินแต่ไก่นี่ล่ะเลยว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าเนี่ยกินหมดนี่ก็โอ้ยอยู่ท้องแล้วจ้าเนี่ยไก่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าตำบักหุ่งมื้อนี้อื้อตำได้รสชาติมากๆปลาแดกนี่ปกติใส่สองช้อนข้อยก็ว่าอยู่ว่าปกติข้อยกินข้อยก็ใส่แต่ช้อนเดียวพี่น้องจ๋าใส่ช้อนเดียวนี่ก็แซ่บแล้วสองช้อนนี่โอ้เค็มเค็มเค็มแฮงแต่ว่ามื้อนี้แบบรสชาติถูกใจมากเลยถั่วงอกก็ไปมื้อตั้งแต่อั่นไปอิตาลีพู้นล่ะจ้าก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็อั่นล้างทำความสะอาดสองสามน้ำพี่น้องจ๋าแล้วก็อั่นเอาใส่อั่นกะละมังหรือใส่อั่นถังก็ได้ที่มีฝาปิดพี่น้องจ๋าแช่น้ำแล้วก็เข้าตู้เย็นกรอบนานจนฮอดมื้อนี้พู้นล่ะข้อยก็คิดว่ามันสองอาทิตย์แล้วเนาะจ้าเนาะกรอบยังกรอบยังอันนี้อยู่บักถั่วก็เด็ดได้มาสามฝักเนาะจ้าเนาะจากกระถางบนบ้านก็มาตำใส่กันยั่วๆพี่น้องจ๋าเนี่ยกินผู้เดียวกินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้ากินก็บ่หมดพู้นน่ะผัวบอกว่ากินให้หมดเด้อถังน่ะว่าซั่นว่าโอ้ยอ้ายเอ้ยข้อยกินบ่ได้ดอกเลยว่าจั่งซี้นี่ล่ะจ้าบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อก็คืออาหารไทยนี่ล่ะพี่น้องจ๋ากินจั่งใดก็บ่แล้วก็คืออาหารไทยไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า